สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการส่งงานมีดนะ วันนี้มีสองเล่มนะ มีดแคมป์นะ มีดแคมป์สั่งทำโดยลูกค้าตัวนี้ใบยาว 9 นิ้วสันหนา 6 มิลนะ ใบยาว 9 นิ้วสันหนา 6 มิล เหล็กแหนบ ตีร้อน ส่วนไม้นี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะ ไม้เนื้อแข็ง ก็ตอนนี้เป็นใบยาว 8 นิ้วนะ ก็ใบยาว 8 นิ้ว สันหนา 5 มิล ไล่ๆกันนะ เป็นส่วนใบ 9 นิ้วนี่จะเป็นของขอบคุณลูกค้าจากกรุงเทพนะ จากกรุงเทพ ส่วนใบยาว 8 นิ้วนี่เป็นของลูกค้าจากสระบุรีนะ ขอฝากขอบคุณนะ เป็นไม้ชนิดเดียวกันนะ ด้าม ส่วนปลอกคอนี่ก็จะเป็นสแตนเลสนะ เป็นมีดใช้งานของชาวบ้านนะ ก็วันนี้จะมาทดสอบมาตรฐานของการรักษาคมสำหรับเกรดมีดชาวบ้านนะ โดยการอบชุบ โดยการชุบแข็งในโครงงานวิจัยช่างทันนะ พัฒนาโลหะลับคมด้วยหินกากเพชรมาตรฐานชาวบ้าน เพื่อทดสอบการรักษาคมตามเกณฑ์ด้วยนะ ทั้งสองเล่มนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบเล่ม 9 นิ้วก่อนเลย ความคมก็จะอยู่ในเกรดมาตรฐานของงานทั่วไปนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้หินกากเพชร ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าขีดกระดาษเข้า ก็เดี๋ยวเรามาชมการใช้งานไม้กระถิน ในการฟันไม้ฟันอะไรก็ต้องควรระวังนะ มีดหน้าบางก็เราควรระวังของแข็งนะ ไม้กระถินแกนแดง ทดสอบการรักษาคม กินไม้ดีมากอะ โอเค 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 แกนแดงนะกระถิน นี่มาลองไม้ไผ่ ไม้ไผ่ขนาด 1 นิ้วนะ มาลองดูข้อตันๆแบบนี้ ไม้ไผ่ป่าบ้านๆเรานี่เลย สอบการรักษาคมมันดูนะ ว่าจะยังอยู่ดีๆ เพื่อในการใช้งานนะ เวลาเราไปใช้งานก็ควรระวังเรื่องของแข็งบางสิ่งบางอย่างนะ เพราะว่าคมมีดมันบาง ฟันข้อเลย โอเค คมนะยังอยู่ เดี๋ยวเรามาดูมาตรฐานของคมมันว่า จะยัง ขี่กระดาษเข้าหรือเปล่านะ คมยังหวานอยู่นะ คมยังหวานอยู่นะ คมยังหวานอยู่ ก็เป็นมาตรฐานมีดชาวบ้านนะลงหินกากเพชรเพื่อทดสอบการรักษาคม ตามเกณฑ์การรักษาคม ที่เป็นของชาวบ้านนะ โอเคฮะ เล่มนี้ก็ถือว่าผ่านไปแล้ว ก็โอเคเล่ม9นิ้วนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานการรักษาคมนะเดี๋ยวมาดู8นิ้วนะมีดทรงแคมป์ มีดทรงนี้ถือว่าเป็นมีดที่สั่งเยอะที่สุดที่ผมเคยทำมานะก็ปัจจุบันยังมีออเดอร์ทำอยู่นะก็ใครจะสั่งทำก็เดี๋ยวจะ พูดคุยเรื่องราคา ทีหลังคลิปอีกทีนะ เดี๋ยวมาทดสอบด้วยไม้กระถินก่อนนะ8นิ้วนะ มันเหนียวนะไม้กระถินแห้งนะ เป็นมีดใช้งานนะของชาวบ้านนะ โอเคแกนแดงนะเดี๋ยวเรามาทดสอบ ปลาย1นิ้วตัวนี้8นิ้วนะ นี่8นิ้ว มาตรฐานมีดชาวบ้าน มีดเข้าสวนนะนิยมมากนะมีดทรงนี้มีดนี้นิยมมากนะส่องกันเยอะ สั่งกันมากนะ วันนี้ทำออกมาก็จะส่งงานให้เขาก่อนนะทำสองเล่ม ผมทำคนเดียวก็เห็นใจหน่อยนะลูกค้าผมไม่ได้วางมาตรฐานไว้ที่ใคร วางมาตรฐานที่ตัวเองทั้งนั้น โอเค ข้อประมาณนี้ ดูคม นะ ยังอยู่นะ <coughs> เดี๋ยวเรามาชมกันว่า รักษาคมดีหรือเปล่า เหนื่อยนะ วันตั้งหลายทีมันก็เหนื่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาชมโอเค นี่นะ ยังซอยกระดาษได้นะ ยังซอยกระดาษแบบบางๆได้เลยนะเนี่ย คมยังหวานอยู่นะ โอเค เนี่ยคมก็ยังหวานอยู่ คมยังหวานอยู่นะ โอเค ผมยังหวานอยู่นะ ก็ถือว่าดีในการของมีดใช้งานนะ หลังจากชุบแข็งมาแล้วเป็นที่น่าพอใจ ก็หลายท่านที่ว่าสอบถามเรื่องราคาก็มาพูดคุยกันได้ฮะก็ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยปลายๆนะ ก็จนถึงหลักพันต้นๆนิดๆนะ ไม่เกินนั้นประมาณนั้นอยู่ที่ใบยาวของความยาวของใบนิ้ว แล้วก็นับนิ้วนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับงานที่สั่งนะ ก็ราคาก็จะเริ่มต้นที่หลักร้อยนะ จนถึงหลักพันนะ ก็สั่งทำกันได้นะ มีดแคมป์ช่างทันนะ เหล็กแหนบชุบของงานวิจัย ก็สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ